สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดข้อความล่าสุดใน IG เวียร์ ศุกลวัฒน์กับความทรงจำที่ดีที่สุด ถูกจับตามองเรื่องความรักมาอย่างต่อเนื่องสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยเรื่องหัวใจ ว่าตอนนี้โลกเป็นสีชมพูด้วย ซึ่งแฟนคลับก็คอยซัพพอร์ตและติดตามเขาอยู่เหมือนเดิม และไม่ว่าหนุ่มเวียร์จะเคลื่อนไหวหรือโพสต์อะไรก็แห่กดหัวใจรัวๆ อย่างล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับแปะข้อความทีเด็ดไว้ในสตอรี่อินสตาแกรมโดยมีใจความว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดบางครั้งเกิดขึ้นตอนนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในวินาทีต่อมา เออ ดีจัง พร้อมกับอิโมจิยิ้ม แน่นอนว่าประโยคนี้ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ทัศนคติดีที่หนึ่งเลยจ้าหนุ่มเวียร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ